มันขึ้นไปไม่ได้นั่น ไปแล้วครับวัดห้วยปลากั้งเรามาดำเนินการ ตลอดในชุมชนห้วยปลากั้ง
ตลอนทัวร์นายสหพัฒน์
ครับผม เราจะเห็นลิบๆอยู่นั่น ฟ้าฝันล้านไปว่า ห้างทอสอเพชรสุพรรณ โรงพยาบาลห้วยปลากั้ง เราจะถึงแล้ว ห้วยปลากั้งเรา เป็นเจ้าแม่องค์อิงอิมองค์ใหญ่ ครับกำแพงวัดห้วยปลากั้ง
เนี่ยกำแพงวัดเหรอเนี่ย
วัดห้วยปลากั้งชุมชนห้วยปลากั้ง
ดีแล้วคนก็ถ่ายเอาแบบนี้ ไกลโพด
ครับโรงพยาบาลห้วยปลากั้งมีโรงพยาบาลด้วยเห็นไหม
โรงพยาบาลด้วย
ห้วยปลากั้งเพื่อสังคม ครับเราดูข้างบน เราประเภทตลอน
ตลอนทัวร์กับคุณสหพัฒน์ มั่วไปทั่วเลย
จะ กาแฟโชค นี่นะ ปุ๊บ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 คราวนี้แล้วเขาจะมีคนแผนกล้าง จอดนี่แหละ อะไรนะ ผมเรามาวัดห้วยปลากั้งแล้ว ว่าเป็นยังไง
ทุกชั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินดู
ส่วนด้านหน้าผมนี้ร่วมบุญกันได้นะครับร่วมทำบุญสมทบทุนนะครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์
เราไปดูคาถาบูชา
ตรวจรักษาฟรีครับ
ครับผม
ร่วมทำบุญ200ครับรับลอตเตอรี่1ใบนะครับอยู่ด้านในซองอั่งเปาสามารถสุ่มหยิบใบไหนซองไหนก็ได้ครับ
จบระยะ
ร่วมทำบุญเป็นเงินสดหรือโอนผ่านแอปธนาคารนะครับ
ปันอาคา
ลดหย่อนภาษี
หน้าผู้ชาย หน้าผู้หญิง
ท่านใด
เรามาดู
นะครับอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญนะครับสมทบทุนสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือแพทย์กับโรงพยาบาล
ป่าคุกวัดห้วยปลากั้ง เรามาชมบารมี ตอนนี้เราก็เดินขึ้น ขาวขึ้นไป
ครับเชิญครับข้างในเลยครับร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับด้านนี้เป็นที่ดินครับตารางวาละ100 บาทครับ
ครับผม เรามาวัดห้วยปลากั้งอีกทีนึง ตรงนี้ก็วัดสีขาว มาแล้วเราก็ จะเดินขึ้น ไหวไหมล่ะเนี่ย เจ้าแม่กวนอิมทำดูภายในหน่อยเป็นยังไง <coughs> โหเจ้าแม่กวนอิม เราไปส่องดู <coughs> ครับผม วัดห้วยปากกั้ง ก็เดินมา ดอยโพธิ์สัตว์กวนอิม เราขึ้นไปครับวัดห้วยปากกั้งเชียงราย ใช่ไหมครับได้ไหมครับผม ดอยโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็ <coughs> ตะล่อนนะ ครับผม ครับ บรรยากาศ โอ้โห เดินไปก็ไม่ใช่ง่ายเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย แค่นี้ก็เหนื่อยละ ผ่านมังกร เด็กทัศนศึกษากัน
ให้มันเหนื่อยเยอะเราจะไปนาวอะไร พ่อนั่นแหละต้องใช้นี่ก็
เพิ่มไหม ครับผม จะมาชมบรรยากาศ เจ้าแม่กวนอิมมีการตรวจองค์ธูป ไปเราจะเดิน ขึ้น รู้สึกว่า <coughs> โอ้โห เมื่อยไหมเนี่ยกว่าจะขึ้นได้เนี่ยดูบันไดตั้งแต่ขั้นแรก อุ้ยสูงเหมือนกันนะครับผม มาวนเดิน มีมังกร หลายตน เป็นการออกกำลังกาย
Experiencia, ¿sabes? En Mallorca también muchas veces lo malgastamos con tonterías. Es más, yo lo malgasto.
Vamos a
Ir a mira, para dar una vuelta para Palma ya te has gastado 20 euros en gasolina.
เหนื่อยละ ลิ้นห้อยละ บันได <laughs> เดินมาถึงลิ้นห้อยแล้ว <laughs> องค์เจ้าแม่เอาเพื่อบุญสร้างบุญเดินขึ้น ไปไหน เดินไปไหน แล้วไม่ใส่รองเท้าล่ะ ไม่ใส่รองเท้า ขึ้นไปทั้งบนปะ ฮะ ยอดเขา เจ้าแม่กวนอิม บนสวดมนต์ เจ้าแม่กวนอิม นะโมไตซือไต ปุย คือเลี้ยงกัวเฮงสิงสันกวงสีอินพุลัก นะโมไตซือปุย อินปุย นะโมโค นะโมอปอด บรรยากาศครับผม <coughs> โอ้ยพักข้างขึ้นมา ดูนี่เหมือนจะตาแต่ก็สู้เมื่อย ครับผม บรรยากาศวัดห้วยปลากั้ง คน ขึ้นมา ชมบรรยากาศ เป็นจังไดครับผมพาชม3วัดละ วันนี้ เราก็จะไปตะลอนทัวร์ไม่ถึง สุดไปได้หลายที่ให้คุ้มกับหมาครั้งที จากบ้านเรามา800 กิโลกว่าจะถึงเชียงราย เป็นจังหวัดที่มาบ่อยอีกจังหวัดหนึ่ง มีก็ เทพ ต่างๆไปฝึกวิทยายุทธ ท่าวิทยายุทธต่างๆ ครับ นี่คือกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองไทยไม่ใช่กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองไทยครับ ไม่ใช่กำแพงเมืองจีน ครับผมมาครับจากแพงเมืองจีน กำแพงเมืองไทย ครับผมนี่ครับผม เป็นจังใดเป็นจังใด สบายดีบอ เออ เออ ครับผม บรรยากาศรอบๆ เดินดูเดินชม ทางนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาล นี่เป็นวัด ดูความอลังการของที่นี่ เราจะขึ้นไปดูตาเจ้าแม่กวนอิมจากชั้นบน มาถึงแล้วต้องขึ้นมาเดินครับ ชีวิตฉันต้องเดินพา ไปจะมีใครโตแก่มาจะมีใครพากูแบบนี้ไหมเนาะ
ตัวเอง
เดินไปถึงห่วย ครับผม ใช่ มา20 บาท เอามา20 บาท
ก็เสียจัง
ต้องเสียครับผม <coughs> จมหน่อยสัก20 บาท ลิฟทิเก็ต
ซื้อตั๋วเรียกครับ
ฮะซื้อตั๋วใช่ไหม
ซื้อตั๋วด้านข้างก่อนนะครับผม20 บาทครับ
แล้วก็มาก็ แล้วก็แบงค์ร้อยมา เดี๋ยวก็ไม่มีไปทำบุญที่ไหนก็ไม่มีที่ซื้อ ต้องไป ซื้อตั๋ว สองคนค่ะ จะ ไป อะไรจะเอาอะไรคะ
เชิญเลยครับ
ครับผม
อะไรคือต่อเลยครับ เชิญครับ
ครับผม โอ้ชั้น25เลยเหรอ
ครับผมเชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามอัธยาศัยครับ
ครับผม
25ชั้น เชื่อ
สมัยคนสวยๆคนสวย
ถ่ายรูปด้วยนะ
อ๋อครับผม ใช่มีแค่นี้แหละครับผม อ้ย
อ๋อ
ต้องเดินขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ถ้าชั้น26ก็ต้องขึ้นไปฉันได้ยิน
จะเดินไปเดิน อย่าดูกัน โอ้ไม่ต้องเดินหรอกนี่อยู่นี่แหละมันขึ้นไม่ได้หรอกชัน
ใช่ไปเลยตัวเอง
ครับเราจะมาเดิน ดูเจ้าแม่กวนอิม ครับผมมาแล้วครับผม เจ้าแม่กวนอิม โอ้ ครับผมชั้นที่6การเที่ยว เอ้า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต้นเดือน
เขาต้องยึดใกล้ขึ้นมา
มีอะไรนี่ แล้วจะลงได้ไหมล่ะ
ฮะ
แล้วจะลงได้ไหม
ได้เขาบอกว่าไปทางนี้อ่ะเรียกเนี่ยละ
เราจะไปส่องประตูมังกร โอ้ทางหลัง เสียวทนอ โอ้เสียว ครับผมดาวหมก เอเชีย ตามของในชีวิต ภายใน ตาเจ้าแม่กวนอิมตามมังกร ภายในครับผม อันงดงาม สาธุ เดี๋ยวทำบุญ ตัวมังกรมาถ่ายตัวมังกรนี้ก่อนเอาถ่ายกับน้องเขาก่อนนะ ตามังกร ตามังกรเราดู สาธุ อ๋อรับลมสาธุขอให้ลูก ร่ำรวยเงินทอง ส่วน บนหามา ถึงแม่สลวยเรา สิ่งที่เดินมา เชิญครับเชิญ องค์เจ้าแม่ตัวเองตรงนี้ ครับผมภายใน ดูบรรยากาศรัวๆบรรยากาศ <coughs> ไม่ไปดูเหรอ ไม่ขึ้นไปดูเหรอ ประตูมังกร เราจะขึ้นไปดูมังกรเจ้าแม่กวนอิม เรา นี่ครับผม โอ้สูงมาก ครับผมเรามาถึงแล้ว เอา ต่อไปเราจะไปดูตาเจ้าแม่กวนอิม โอ้ตาเจ้าแม่กวนอิม นี่คือตาเจ้าแม่กวนอิมนี่คือ บริเวณตากับแม่กวนอิมองค์ใหญ่สองตาสองดวง เราเห็นไปสุดๆแล้ว ครับผม เมืองเชียงราย เราได้เห็นเป็นบุญละ เป็นบุญตาบุญใจละต่อไปเราก็จะทำอะไรได้เจริญรุ่งเรือง ไปครับผมแล้วขึ้นโอ้ยโอ้ยตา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 ย
ขอโทษขอโทษค่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ขึ้นไป
เอาเถอะ ผมจำ
ไป
แต่วัดให้ดู
ไปครับผมอ๋อเดินอุ๊ ว่าแต่เขาตัวเองก็โดน
เป็นไม่น่า มาเชียงรายตั้งหลายปีเพิ่งมาตรงนี้กัน ถ้าไม่เห็นเขาโพสต์ลงไปวันนั้นก็ไม่รู้หรอก
เราขึ้นรถ นี่เห็นตั้งนานตั้งแต่ครั้งแรกแต่ไม่เคย <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนพอจะมาก็ลืม พอมาครั้งที่แล้วเนี่ยนึกได้เอ้าไปดู ไปแล้วครับผม
เห็นเขาโพสต์ไปไม่รู้
พบโชค เราจะพบโชควัดห้วยปากกลางเชียงรายพบโชค เรามีลงทานสิ ครับบรรยากาศรอบๆวัดห้วยปากกั้ง เอ้าก็ไม่ได้ ไกลเท่าไหร่ตัวเนี่ย ตอนเดินทำไมมันไกลแท้นี่มันเหมือนไม่ไกลเท่าไหร่แต่ วัดห้วยปากกั้ง
รถตรงนี้
ถ่าย
ครับ
ป้ายวัด
ขึ้นด้านบนขึ้นรถรับสิ่งของตรงนี้ได้เลยนะครับ
ฝากลงมา
หรือจะเดินเข้าชมด้านในธรรมเจดีย์เก้าชั้นนะครับด้านในธรรมเจดีย์เก้าชั้นนั้นจะเป็นไม้แกะสลักครับองค์ช่วง